บ้านกลับบ้านไป ทุกวันศุกร์นะฮะแล้วท่านก็แวะซื้อผลไม้ที่ผมทำอยู่ผลไม้ ก็ จัดผลไม้ให้ท่าน ได้ดีๆนะฮะท่านก็ติดใจท่านก็ถามว่า
อ๋อ
เคย ประมูลโรงงานไหมตอนนั้นท่านให้ไม้พาเลทมาก่อน200-300 ตัวนะให้ฟรีๆนะฮะ คือท่านสอบถาม คุณอาพิทูล
ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ไม่มีเลยอ๋อมีความรู้เรื่องแค่ขายผลไม้กับขายเสื้อผ้าแค่นั้น
ไม่มีเลยครับผม ครับไม่มี ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นเพียง ขายผล พ่อค้าขายผลไม้ขายเสื้อผ้าซื้อมาขายไปเฉยๆ
อ๋อ
ก็ดีมาเจอคุณอา ไพฑูรย์พร้อมสัมพันธ์เนี่ย
อือฮึ
ท่านก็มาแวะซื้อผลไม้ก็
อืม
จัดให้ท่านดีๆไปได้ทานเคาะตอนนั้นเคาะทุเรียนเป็นด้วยเก่งด้วย
อ๋อ
ก็เคาะดีๆอันนี้ทานได้เลยนะคุณอาอันนี้2 วันนะอันนี้ 3 วันนะก็เคาะให้ท่านไป
อือฮึ
ท่านก็แวะซื้ออยู่เรื่อยท่านก็ถามว่า เคยประมูลในโรงงานไหมผมก็บอก
คืออะไร
ผมก็บอกว่าประมูลยังไงฮะเขาต้องใช้เอกสาร
<chuckles> ใช่ไหม อืม
ใบรับรองโรงงานพพ20เอกสารประกอบอะไรหลายๆอย่างนะฮะเป็นเล่ม
เออๆๆ ใช่ๆมันก็เลยงงๆนิดนึง
ผมก็บอก คือ ผมก็พูดโดยที่ จะว่า เคยทำก็เคยทำแต่ไม่เคยใช้เอกสารก็บอกว่าท่านว่าเคย
อืม
บอกว่าเคยท่านก็บอกไปหาเอกสารมาแล้วก็มา หาคุณอาที่โรงงาน ท่านให้ไม้ผลิตมา200 หรือ 300 ตัวอะไรจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับไม้ผลิตครับ
โอ้โห ไม้พาเลทเป็นไม้พาเลทนะคล้ายๆอย่างนั้นสีดำแต่เป็นไม้
เป็นไม้ครับผมแล้วเอามาวางไว้ริมทางข้าง
อ๋อ โอ้ทำไมให้เยอะจังเลย
ร้านผลไม้ให้มาฟรีๆขายได้
อือฮึ อ๋อ
ที่เป็นหมื่นๆนะฮะ
เหรอ
ครับก็ ท่านก็ถามว่ามีเอกสารไปให้คุณอาเขาจะตรวจสอบว่า
อืม
มันอยู่ในระบบไหมบริษัทนี้
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอายืมของคนที่รู้จักไป
อือฮึ
บริษัทที่รู้จักไปก็เอาไปให้ก็ผ่าน ก็ได้เริ่มต้นแต่ทำตรงนั้นมาเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วครับ
โอ้ตั้ง เริ่มตั้งแต่ไม้พาเลทว่าเรานี่ขายได้นะเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับผมนั่นแหละครับ
อ่า
เริ่มทำตรงนั้นมาก็ ทำ
แล้วที่ดินตรงนี้มีหรือยังยังไม่ซื้อเอาเช่าเหรอ
ยังครับอันนี้เช่าเขา ครับ ตรงนี้แล้วก็10 ปี
เออเห็นนานแล้วว่าเอ๊ะอะไรมันหมุน
10 ปี ผมมาปรับที่มีจอมปลวกมีอะไรผมเอาแมคโครใหญ่มาปรับแล้วก็ปลูกโคืรงสร้างตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายออกไปครับ
อืม อ ม อืม ค่อยๆขยายค่อยๆรับเยอะ
ค่อยๆขยายออกไป ก็ตอนแรก ชุมชน อะไรที่นี่เขาก็
อืม
ยังไม่อยากให้ตั้งกลัวจะเอาสาร เคมีอะไรต่ออะไรเข้ามาแต่ผมบอกว่าไม่มีผมเอาแต่
อ๋อ อ๋อเขาคิดว่าอะไรเนาะ
ชิ้นงานที่มันใช้งานได้ใช้ซื้อขายได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
ถึงจะออกมาอย่างพวกสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะไม่เอามามันผิดกฎหมายใช่ไหมฮะ
ตรงหมู่บ้านใช่ไหมเขาก็มาบอกเนาะ
ครับหมู่บ้านแล้วมันอยู่เขตเทศบาลด้วยครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เขาก็คิด
ที่ เขตเทศบาล
รถมายังไงคันใหญ่ๆตอนแรกก็ยังต้องยังไม่มีแน่นอนเลยแล้วเอาอะไรขนตอนแรก
ได้มาตาม กำลังที่ทำมานะครับไม่เคยหยุดเลย
ๆอ่าฮะ เออตอนแรกๆผมใช้อะไรขนนะ
ใช้รถปิกอัพแล้วก็
อ๋อคันเล็ก
เหยียบ ชิ้นงาน ใส่จัมโบ้นะครับ
ๆอือฮึ
แล้วก็ใช้คนกลิ้งขึ้นเอาใช้เชือกนอนลงแล้วก็จัมโบ้กลางแล้วก็ดึงครับ
ลำบากมาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ
ครับลำบากครับตอนแรกลำบาก
ไม่ค่อยมีคนงาน
คนงานก็มีน้อยฮะไม่กล้าจ้างเยอะตอนแรกมี
เออโอ้
แค่ครอบครัวสองครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้น
ก็จ้างเขาทำสองตายายไม่ไหวก็จ้างเขา
อืม
เขาก็ดึง
แล้วครอบครัวโยมเขาไม่ว่าเหรอเขาว่าไหม
เขาทำอยู่ร้านเสริมสวยทีแรกนะฮะ
อ่าฮะ
ร้านเสริมสวย
ครับ
พอทำ ประมูลตัวนี้แล้วคุณอาซึ่งผู้ให้โอกาส
อ๋อ
คุณอาไปทูลพร้อมสัมพันธ์ให้โอกาส ก็เลย โตขึ้นมา พอ มีเงินหมื่นพอมีเงินแสนก็ไปซื้อ
โยมรู้ได้ไงว่าต้องซื้ออะไร
เครื่องทุ่นแรงเพราะว่าเห็นเขา
อ๋อเริ่มซื้อละ
ตอนแรกจ้างเขาครับตอนแรกจ้างเขาอย่างรถคีบเนี่ยก็คือดูจ้างเขาก่อน
เริ่มซื้อเครื่องทุนแรง อืมอืม เออ
พอมีงานเยอะใช่ไหมฮะพอมีงานเยอะก็จ้าง คนที่รู้จักกันว่าเอาไปคีบตรงนี้ให้หน่อยนะเที่ยวนึง
เออ อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
จ้างก่อนยังไม่ซื้อ
ก็ บ่นกับเพื่อนกับ เจ้าของรถเขาที่จ้างเขาแล้วว่า อยากได้มาใช้งานสักคันนะแต่ ยังไม่มีปัญญายังไม่มีเงินเลยครับราคาก็เป็นล้านล้านซื้อ
อืม
มา ก็อะไรได้ก็ไม่รู้แน่นอนแล้วอีกกี่เดือนเนี่ยฮะ เดือนนี้เดือนมีนาใช่ไหม
ส่งมา4 ปี
ครับ
4 ปีเองเหรออ๋อเพิ่งซื้อมาเมื่อไม่นานเนี่ย
จะหมดเดือนกันยาเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
4 ปี
เดือน
48 เดือนนะครับ
โอ้โห
48 เดือนส่งมาเดือนละ
อือฮึ20,000 กว่าบาท
25,000 กว่าบาท17 บาทได้ยังไงถ้าจำไม่ผิด
โอ้โหสี่เดือนแสนเลยเนอะ
ครับ
อ๋อไม่ธรรมดานะต้องหาเงินมาจ่ายทุกเดือนนะหยุดไม่ได้เลย
ครับ หาเงิน หยุดไปได้เลยครับผม
<laughs> นี่ชีวิต
<laughs> หลวงพี่ ชีวิตสู้มา
เออสู้น่าดูแล้วต้องเอาเงินไปทำบุญอีกโอ้
ครับ ครับ
โหทำก็เยอะ
แบ่ง ทำบุญก็ได้โอกาส
อืม
ทำ
เป็นคนสู้ชีวิตมาก
ทั้งทางธรรมทางโลกหาทางโลกแล้วก็มาอาศัยทางธรรมด้วย ครับก็ทำควบคู่กันมา ก็สร้าง
ฟังแล้วเป็นคนที่อดทนนะหาแบบเดินทางหาความสำเร็จอยู่ข้างหน้าเนาะกว่าจะได้มามีวันเนี้ยเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันยากมากเลย
ต้อง ยากยากมาก
พอเราประสบความสำเร็จแล้วมาเจอ
<laughs>
ความวุ่นวายในครอบครัวอีกมันมีอยู่เนาะ
โอ้ มีอยู่แต่ก็ยังมีอยู่
แบบกระจัดกระจายมันต้องมีบ้าง
ผม แต่จิตใจผมก็คิดแต่ว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ ความยุ่งยากในชีวิตมนุษย์ก็ยังมีอยู่
ชีวิตเหมือนกันควบม้านะถ้าเราควบเร็วม้าจะวิ่งไวถ้าเราควบช้าม้าจะวิ่งช้า
<laughs> ครับ ครับผม
ฉะนั้นเส้นชัยอ่ะไปถึงเหมือนกันแต่ถ้าเราวิ่งไวมากเกินไปม้ามันจะขาหัก
ครับ ครับ
นี่เข้าใจนะถ้าเราวิ่งช้าๆยังไงม้าไม่ขาหักแน่นอนถึงแน่นอนนั่นแหละเราต้องวิ่งไปแบบเรียบๆง่ายๆอย่าไปตึงเกินไปพระพุทธเจ้าบอกว่าให้พอดีพอดี
ครับ ครับ ครับผม ครับสาธุ สาธุสาธุ ครับ
นั่นแหละควบแบบเบาๆช้าๆกลางๆ
ครับ
อย่าไปตึงอย่าไปเครียดเกินไป
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวจะไม่ถึงเส้นชัยอันนี้
ครับ
พูดให้ฟังเนาะ
ก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับแบบไม่รีบร้อนอะไร
อืม
คู่ชีวิตภรรยาก็ ช่วย ช่วยช่วยทั้งแรงช่วยทั้งหนุน ทั้งทุนด้วยก็เลยเติบโตเร็ว
อ๋อแต่ยาก็ทำเสริมสวยก็เอาเงินมาช่วยนิดนึงอะไรเงี้ยนะช่วยได้บ้าง
ครับ สัตว์สวยด้วย ครับผม ก็คือว่าอย่าง งวดเนี้ยอย่าง
อืม
ชุดเนี้ยจะซื้อมาสมมติว่า100,000
อืม
หรือหลักล้านอะไรเงี้ย เงินมีอยู่4-5 แสน3-4 แสนก็
อืม
ที่เหลือก็ ใช้ หมุน หมุน ใช้ระบบขายซื้อมาขายไป
อือฮึ
ให้เร็วอย่างเงี้ยครับให้เร็ว
ให้ต้องขายให้ไวใช่ไหมเพื่อที่เอาเงินกลับมาซื้อต่อ
ให้ไวครับ ใช่ครับเป็นโลหะ ผมก็มาคัดแยกนี่ก็คือ
อืม
เครื่องต่างๆที่ว่า คัดแยกโลหะ เป็น ลูกบู ใบตัดพวกเครื่องสว่าน
โอ้โห
อะไรต่างๆนะครับค้อน
เยอะจริงๆที่นับมูลค่าไม่ไหวอะน่าจะ
กุญแจ <laughs> อ๋อครับผมซื้อ
หลายสิบล้าน
โอ้ย
<laughs> นะมูลค่าในนี้นะเยอะถึงสิแค่รถก็เกินแล้ว
ไม่ถึงแล้วครับ ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงนะฮะเพราะว่าทำมาเรื่อยๆอะครับ
อืม
ไม่ได้ ว่าจะซีเรียสอะไรแต่ว่ากับคนงานเนี่ยบางครั้งอาจจะ ซีเรียสอยู่บ้างมีกฎระเบียบอยู่บ้างนะฮะเพราะว่าอยู่กันหลายคนนะฮะ
อืม อือฮึ
ก็ ต้อง วางกฎระเบียบวางไว้เย็นมา
คนงานมีไหมกินเบียร์กินเหล้า
มีก็มีครับ
อ๋อมีเนาะ
ก็กินบ้างแต่ว่า
แต่ต้องทำงานให้ไหว
ก่อน ขับทำงานให้ไหวต้อง
เออแล้วก็อย่าไป
รับผิดชอบในหน้าที่ที่เซตที่ ยก งานเทรนงานให้ ไว้อย่างเงี้ย
ใช่ สอนคนงานดีนะเขาเป็นคนใจบุญเขาก็จะอารมณ์เย็นไม่ทะเลาะกันง่ายๆเนาะคนอารมณ์เย็นจะไม่ทะเลาะกัน
ครับ ใช่ครับ จริงๆครับ
แต่เนี่ยบางคนบางโรงงานเนี่ยพอกินเหล้าหน่อยนึงก็อารมณ์ร้อนแล้วเนาะ
อ๋อใช่ครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
คนที่แพ้ภัยตัวเองก็อยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้จะมาเอา
อืม
เหล้าหรือว่าเอาพวกสารเสพติดอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยผมก็มีการตรวจฉี่มีการใคร ตั้งใจไม่ตั้งใจก็ดูแต่ละคน
อืมโอ้ แม่มีไอ้นี่ด้วยนะตรวจฉี่ด้วยนะ
<laughs> ตรวจฉี่ครับตรวจฉี่
ตรวจสุขภาพไหม
ตรวจสุขภาพนี้ก็คือถ้าเกิดว่าทำงานไปป่วย
ตรวจความดัน
ก็พาไปหาหมอ
อ๋อ
ให้แฟนพาไปหาหมอครับ
รักษาให้เลย
ก็
อืมดูแลดี
จ่ายค่ายาให้จ่ายอันนี้อยู่บ้างแต่ถ้าเกิดว่านิดหน่อยเขาก็ไปซื้อยากินเอง
อย่างนี้คนงานมีประกันมีอะไรไหม
ประกันยัง
ประกันสังไอชีวิตอะไรเงี้ยประกันอุบัติเหตุ
ประกันชีวิตยังไม่ได้ทำให้
อ๋ออันนี้ไม่ได้ทำเนาะ
ครับผม
เพราะว่า
ยังไม่ได้เข้าระบบ ประกันสังคม นะครับแต่ต่อไปน่าจะเข้าน่าจะเข้าเพราะว่า
อืม อือฮึ
ถ้า คิดว่าจะจดในรูปบริษัท แต่เป็นก็กลัวๆอยู่ว่ามันค่าใช้จ่ายอะไรมันเยอะ
ตอนนี้เป็นรูปบริษัทหรือยังบริษัทแล้วอ๋อ
รูปบริษัทแต่ว่าใช้เอกสารของบริษัท อื่นๆ มาใช้อยู่
อ๋อนึกว่าเป็นห้างหุ้นส่วนอยู่
ครับ อ่า
โอ้ขึ้นเป็นบริษัทแล้วเหรอ
ครับเป็นบริษัทรับเบอร์วอลกินตัวแทน้ซื้อขายฮะแต่ว่าเป็นชื่อของพวกกันอยู่
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย โอ นั่นนะ
ครับยืมเอกสารเข้า
อ๋อ อ๋อยืมเอกสารมาใช้เป็นชื่อของเขา
มาใช้ ครับ ครับเป็นชื่อของเขาแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นผู้
อ๋อ
จัดการเป็นผู้ ดำเนินการทั้งหมดก็คือเหมือนซื้อเอกสารเช่าเอกสารเข้ามาใช้
เป็นคนดีซื่อสัตย์เนี่ยพูดตรงทุกประเด็นเนาะ
ครับ
คือไม่โกหกหลอกลวงไม่พูดสับหลอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ครับ อ๋อครับ
มันพูดตรงไปตรงมาดีว่าเราก็เป็นแค่ตัวแทนอะไรก็ว่าไป
จริงๆเนี่ยเป็นนักธุรเป็นนักการค้า
ดีมากเลย ใช่ ต้องซื่อตรง
ครับเป็นนักการค้า และยิ่ง จริงใจจริงแล้วผมก็เป็นคนพูดตรงไปตรงมา
ดีมากเลยคุณ
ครับก็ เวลากับลูกค้าเนี่ย ก็จะ พูด เรื่องตกลงราคา
อืม
คุณภาพสินค้าอะไรต่างๆถ้าไม่ดีเราก็รับมาเคลมใหม่
แล้ว มีอีกไหมที่ทำแบบโยมอย่างเงี้ยมีอีกไหมเอ้ามีเหรอ
มี ก็มีครับ เพื่อนๆสายงานเดียวกันก็มีอยู่ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อยังมีอีกเหรอเนี่ย
เขาโตโหเขารวยกว่าผมเยอะแยะเป็นร้อยล้าน
เหรอ อ๋อเหรอ
ครับ <laughs> เป็นร้อยล้าน
อ๋อเขาแบบพื้นที่เขาใหญ่กว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับเขามีโอกาสกว่าเขาอาจจะ
อืม
ทำโตมาก่อน มี
อ๋อมีทีมงานมีบุคลากรมีมากมากกว่า
บุคลากรมีครับมีกำลัง ทุนกำลังทรัพย์เยอะกว่าอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ เออ
ก็มี
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยๆขยาย เออถ้าเรา
ค่อยๆทำ ครับผม
จะเรารีบไปมันก็ไม่ดี
ครับ
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป
ใช่ครับ
แต่เก่งนะ10 ปีได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วถ้า10 ปีข้างหน้าก็คงจะได้เยอะขึ้นไปอีก
<chuckles> 10 ปี ครับ ก็อายุเยอะแล้วฮะ <chuckles>
แล้วถ้าไม่อยู่ใครจะมาดูแลแทนนะ
อ๋อ
ยังคิดไม่ออก
ก็ หลานหลาน
เออ
มาช่วยๆอยู่ <chuckles> แต่เขาเรียนอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาหรือเปล่านั่นหรือเปล่าแก่ตัวไปถ้าเกิดถึงวันที่ไม่ไหวถ้าไม่มีใครก็ต้อง
เราอ๋อยัง อืม ใช่ ยุบไปก่อน
ยุบไปก่อน
ยุบก็คือว่าอย่างน้อยก็เป็นเงินได้แล้วก็ไปดูแลตัวเองเนาะ
ครับ ครับ
อ่าได้
คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ได้
<chuckles>
ถ้าไม่มีใครจริงๆก็เราก็ทำตอนที่เราไหว
ใช่ครับ
นะสะสมเงินไป
ครับ
แล้วก็เราไปดูแลตัวเองแล้วก็ตอนที่เราไม่ไหวจริงๆเราก็เอาเงินของเราเนี่ยไปทำบุญไปอะไรได้เนาะ
ครับ อย่างพาหนะเนี่ยอาจจะ เอาไว้ รับจ้างหรือว่า เอาไว้ ใช้งานบัตรรับจ้างบ้างเลี้ยงตัวให้มีรายได้รายวันนี้ครับจ้างเขาขับไปบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับอาจจะเป็นอย่างนั้น
กินอาหารกี่มื้อเนี่ย
อ๋อผม
ฮะ
สามมื้อแล้ว <chuckles> สามมื้อ
รอแล้วนอนกี่โมง
นอนน่าจะ ไม่ต่ำกว่า3 ทุ่ม4 ทุ่ม ครับนอนค่อนข้างดึก
อ๋อนึกว่าจะแบบคิดจนแบบนอนดึกไง
อ๋อผมเป็นคนไม่คิดอะไรมากนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเรื่องงานอย่างเงี้ยผมก็จะ
อืม
ดูเพราะว่ามันซ้ำๆกันอยู่แล้วมัน
อ๋อมันเห็นจนรู้แล้วหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับมันมองออกแล้วมันมองออกแล้ว
มันชินละ ว่าจะไปขายที่ไหนเรารู้ละอ๋อเราเห็นปุ๊บ
ใช่ครับ ไอ้ตัวนี้ทำอย่างนี้ก่อน
อืม
อ่าแล้วค่อยเอามา
อืม
บรรจุอย่างนี้อย่างนี้
คิดเองเรารู้เองแล้วเนาะ
ครับเรารู้เองเลย
เรารู้หมดทุกจุดเลยว่าจะเริ่มจากอะไรก่อน
ใช่ครับ จะเริ่มจากอะไรก่อน
อืม
ก็ ขอให้มีของที่เราขายได้เข้ามา
อือฮึ
เราก็จะเอามาทำตัวไหนก่อนที่จะหมุนเงินให้เร็วนะครับ
เออ อือฮึ
ครับ
อ๋อเราจะคิดว่าตัวนี้หมุนเงินเร็วแล้วก็ทั้งตัดทั้งต่ออะไรให้เสร็จเพื่อที่เอาไปขายเพื่อเอาเงินก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ คัดแยก อย่างเดียวเลยครับผม ของ
อืม
ประมูลมือสองมาเนี่ยไม่ว่าทางด้านโลหะกับอะโลหะ
อืม
พวกพลาสติกเนี่ยฮะ เราจะรู้เลยว่าสมควรที่จะตัวนี้ขาย ไปทางไหนติดต่อให้ ในหน้าขายให้หรือว่าเรามีลูกค้าอยู่แล้วเราก็ขายเลยอย่างนี้
อื ม
ครับ
เป็นคนที่ มุ่งมั่นในอนาคตมากแล้วมองเกมออกเลยเนาะว่าอะไรควรขายก่อน
<chuckles> ครับ ครับ
ต้องมองให้ทันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็สั่งคนงานว่าเอาอันนี้ไปขายก่อนนะเอาอันนี้ไปขายใช่ไหม
ครับถ้าเกิดขึ้นให้คุณงานที่ขับไปได้ไว้ใจได้ก็ให้เขาไป
อ๋อ
ครับแต่ส่วนมากผมจะ อ่าไอ้เรื่องการขายเนี่ยเรื่องมันเกี่ยวกับการเงินด้วย เราก็ไม่อยากจะให้คนงาน มา
อืม
รู้เห็นในเรื่องราคาเรื่อง
อืม
อันนั้นมันเป็นความลับอย่างหนึ่งครับ
สำหรับ มีเซลล์ไหมแบบไปติดต่อไม่มีใช่ไหม
โอ้ไม่มีครับ ก็มี เมมอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย ทั้งซื้อทั้งขาย
อ๋อเขาจะส่งข้อมูลมาว่าให้มารับ
ครับ
ไป
ครับใช่ครับ
นะอะไรเงี้ยบริษัทนู้นบริษัทนี้เขาจะส่งมาอ๋อเรามีลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ อย่างซื้อขายกันประจำอย่างอัดก้อนชิ้นงานอัดก้อนไว้แล้วเนี่ยเขาบอก
อืม
อ่า มีของไหมก็บอกมีพอเที่ยว
อืม
มีพอเที่ยวแล้วครับเขาก็เปิดออเดอร์ให้
อือฮึ
เปิดออเดอร์ให้แล้วก็ลงคิวให้
อืม
ลงคิวให้ก็ เอาวันที่เท่านี้นะวันนี้นะเวลานี้นะผมก็จัด รถขึ้นเสร็จถ่ายรูป ส่งไปปลายทางแล้วก็ให้รถส่งเลย
โอ้โห
อย่างเมื่อวานนะฮะ
วันนี้ดีใจได้ฟังรายละเอียดมากมายเนาะ นั่นแหละที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งเลยแหละเนาะเพราะว่าเป็นบุคคลที่หายากในมาบตาพุดนะเพราะว่าการจะมาทำอย่างนี้ได้นะประมาณ
อ่า ครับ
1,000 คนน่ะอาจจะไม่มีสักคน
ครับ ครับ
นู่นน่ะต้องเป็นหมื่นคนอาจจะมีสักคนที่
ครับ อย่าง
ตั้งนั่งร้าน
ครับ
หรือจะเป็นช่างประกอบอะไรเงี้ยเห็นได้ทั่วไป
ใช่ครับ ทำพวก
เก็บของเก่าเนี่ยเห็นเยอะเลย
ใช่
แต่ถ้าแบบมาเก็บของแบบนี้นี่
เออ
หาไม่มี
ครับ
หาคนทำแบบนี้ยาก
ประมูลเนี่ยส่วนมากก็จะมีดู
อืม
ห่างๆส่วนมากก็จะเปิดร้าน รับซื้อของเก่าอย่างเงี้ยแต่ของผมไม่ค่อนข้างจะไม่แทบจะไม่ได้ซื้อเลย
อือฮึ
นอกจากเขาเอามาขายให้จริงๆแล้วช่วยซื้อเขาไว้ กองทำมดนะฮะอย่างเช่นซาเล้งปิกอัพอะไรพวกเนี้ย
อืม อย่างนี้
หมายความว่าเขาบรรทุกของมาขาย
อือฮึ
พวก ซาเล้งเขาบรรทุกของมาขายเงี้ยผมก็ซื้อไว้เป็นบางคัน
อ๋อ อ๋อ อืม
ก็สงสารเขาเหมือนกันว่าเขา
อื ม
ไม่รู้จะไปขายไหน
อ๋อ
ครับแต่ว่าก็ต้องตรงที่ผมทำอยู่ ตัวที่ผมทำอยู่ผมถึงซื้อ
อ๋อ
อย่างอื่นเนี่ยผมก็ไม่ซื้ออย่าง
อ๋อถ้าเป็นเหล็กเป็นอะไรมาก็ไม่เอา
โอ้เหล็กเอาฮะ
เอาเหรอขายเหล็กด้วยเหรอ
เป็นเหล็กเป็นกระสอบเป็นPE ที่กระสอบข้าวกระสอบถุงจัมโบ้บิ๊กแบ็กอย่างเงี้ยครับผมซื้อ
อ๋อข้าว อ๋อเอาอย่างนั้นเอา
ครับ
เออ
ใช่ครับ
อืมการเดินทางชีวิตอันยาวไกล
ครับอาจารย์ไกร
ชื่อนามสกุลอะไรนะ
สมพงษ์ทาสี
สมพงษ์ทาสี
ครับ
อ๋อสมพงษ์ทาสีนะ
นายสมพงษ์ทาสี
อ่า
ลูกพ่อหนูแม่สุวรรณทาสี
อ๋อวันนี้ได้ฟังเรื่องราวอันยาวไกล จะเป็นมหาเศรษฐีได้ไม่ใช่ง่ายๆคนเราเนาะ
อันนี้เพียงแต่
ย่อๆนะ <laughs> จริงๆมันยาว
ย่อๆครับเพียงแต่ ครับจริงๆยาวกว่านี้ครับชีวิต
อันนี้ ถือว่าย่อก็
ครับ
พอเข้าใจแล้วว่าลำบากจริง
ครับการสู้ชีวิตของ ผู้ชายคนหนึ่ง
โอ้โหต้องกว่าจะสร้างหลังคาสร้างตากแดดอะไรมาเนี่ยมากมายคือกว่าจะเป็นอย่างนี้นะที่ดูออกว่ายาก
ครับ ครับ
ไม่ง่าย รู้เลยว่าเหนื่อย
ก็ ไม่คิดว่าจะทำ มา ได้ เป็นเพราะ
อืม
การอดต่อสู้ชีวิต การ ประสบการณ์การค้าด้วย ครับว่า ทำตัวไหนถึงจะได้ กำไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เคยช็อตไหมติดหนี้ธนาคารแบบช็อตเดือนนึงไม่มีจ่าย
อ๋อไม่เคยเลยครับแปลกมากเลย
ไม่โอ้รอทันโอ้ดีจัง
ครับ ก็มีทำรายได้หมุนเวียน
อืม อืม
อ่า พอ คือเดือนนึงอ่ะก็มี ก็ซื้อเข้ามา พอ จะมีรายจ่ายมันก็ได้ขายเข้ามาเป็นเงินอีกแล้วอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
รายจ่ายก็เยอะนะแต่ไม่ช็อตแหละคนคนนี้
เป็นแสนช็อต ในตอนซื้อไหมก็มีบ้างครับ
อืม อืม
ธรรมดาครับอย่างคนงานเนี่ยก็มีการเลื่อนบ้างอะไรบ้างก็
นี่ อือ อ๋อ
ธรรมดาแต่ไม่เคยติดที่ว่า
ติดหนี้ธนาคารติดแบ็คลิสต์อะไรไม่เคยเนาะ
ไม่จ่ายเขาเลย ครับ ครับจนเขาประท้วงอะไรไม่มีครับ
ไม่มี
<laughs> คนงานพวกเนี้ยถึงเวลาต้องมีให้เขาเบิกผมให้เบิก
อืม
ตลอดแต่ว่าก็มีบอกไว้บ้างว่าใช้จ่ายให้ เป็น เดือดร้อนเป็นที่ เดือดร้อนจริงๆอ่ะค่อยค่อยมาเบิกอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
เดือดร้อนจริงเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ความอดทน
ก็
แล้วตอนเย็นนี่ผมกลับไปนอนกับที่ร้านเสริมสวยอ๋อก็เลยตอนเช้าต้องมาที่นี่
ครับ เดือกลับไปนอนที่นู่น ครับ
โยมสู้จริงทีนี้มองแล้วว่ายังไงยังไงมันก็เจริญอ่ะเพราะว่ามันก้าวมาแล้วไกลแล้วเนาะ
ครับ
มันไปมันหยุดไม่ได้แล้ว
ครับ
นั่นแหละจนนู่นผมทำจนสิ้นชีวิตอ่ะ
ครับ
จนเราไม่มีแรงนั่นแหละเพราะมันเรามาไกลแล้วไงมันเยอะ
ใช่ครับ ไม่รู้จะหมดแรงวันไหนอะครับ
ใช่ใช่เราทำไปเรื่อยๆ
จะ 60แล้ว
นั่นแหละมีเงินเยอะเราก็ต้องแบ่งไปทำบุญ
ครับ
นิดนึงเพราะว่ามันสำคัญ
ครับ
สำคัญที่สุดในชีวิตเราแหละบุญเนาะ
ครับ
เราไม่รู้จะไปวันไหน
ก็ผมก็อยากตอนนี้ก็ไม่
เหมือน
อยากจะ ได้เก็บอะไรมากมายแล้วอยากจะ หาอริยทรัพย์ติดตัวไป
มีธุรกิจสองธุรกิจตอนเนี้ยร้านเสริมสวยกับที่นี่แล้วมีอีกไหม
มีอีกไหม
ไม่มีห้องเช่าไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีครับไป ซื้อไว้แต่ว่ามันก็ยังคงอีกนานนะฮะไปซื้อไว้
อ๋อ ซื้อที่ดินเอาไว้
ที่ดินไว้
อ๋อแต่ยังไม่ได้สร้างไม่สร้างล่ะ
20 กว่าไร่ ยังครับเพราะว่ามันคาบเกี่ยวกับ
หืม
มันเป็นที่เขาหลังเต่านะฮะแล้วก็เพิ่งได้ใบสมุดเขียวมาไม่มีโฉนดไม่มีใบอะไรมีใบโฉนดใบครอบครองแต่ว่ามันกรมป่าไม้น่ะ
อ้าว อืม อ๋อ
มันยังมี มันติดกับ เขตมันติดกับ
มันข้ามป่ะ
กรมป่าไม้
ทับกรมป่าไม้ไหม
มันติดกันฮะ
อ๋อมันติดกัน
ไม่ข้ามแต่ว่าที่น่ะก็แยกมายิง GPS ออกมาชัดเจนแล้วฮะ
อือฮึ แล้วมันมีโซนบ้านคนใกล้ๆไหมมีอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ครับ มีครับ เจ้าของที่ผมไปซื้อเนี่ยเขา ทำกินมานานแล้ว
อืม
ตอนนั้นนะครับ
ซื้อทิ้งเอาไว้เฉยๆเลย
ครับทีนี้
20ไร่
คนตัดยางมียางอยู่พันกว่าต้น
อือฮึ
เขาตาย ครับเป็นน้า กับหลาน น้าเขามี 8 ไร่แล้วก็หลานเขามี15
แล้ว
ไร่ทั้งหมด23 ไร่ผมซื้อรวมกัน ไว้
แล้วไม่มีใครเฝ้าเลย
ครับ ไม่มีใครเฝ้าเลยครับ
อ้าวแล้วทำไงตอนนี้ปล่อยเลย
ฝาก ญาติพี่น้องเขานะที่เสียไปที่อยู่นะฮะเขาดูแล
เหรอ อ๋อ
ไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็ไป
โอ้โห
ครับ ไปทำบุญ ได้ลูกเขยพี่สาวคนที่โทรมาเมื่อ
อือฮึเมื่อกี้นะ
ช่วงแรกนะฮะ เขาเป็นแฟนคน ระนอง
อือฮึ
ครับ ก็เลยเขาไปปลูกบ้านกับห้องแถว ที่นั่นก็เลยไปทำบุญเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมา
อืม
ครับ
โอ้โห
ก็ได้ ซื้อไว้ที่นั่นแต่ว่าก็ซื้อไว้ที่มาบตองนี่แค่200 ตารางวา2 งาน
อืม
ซื้อไว้นานละหลายปีแล้วครับ ซื้อไว้550,000
อ๋อที่
ครับ
กี่ไร่เหรอคุณโยม550,000
แค่200 ตารางวา
200ตารางวา
ครับตอนนั้นนะฮะ
ใช่ไหม
ประมาณ10 ปีแล้วครับซื้อไว้
อ๋อ
200 ตารางวาเท่ากับ2 งานได้หนึ่ง4 งานงานละ100
สี่งาน
ตารางวา
อืม
ก็ ไร่หนึ่ง400 ตารางวา200 ตารางวาก็ครึ่งไร่
ก็คือสองงานอ๋อครึ่งไร่
ครึ่งไร่ ครับ
ที่ดินเยอะนะเนี่ยเนาะ
ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะครับ
<laughs> ก็แปลกก็ซื้อไว้แต่ไม่มีใครเฝ้า
ครับเป็นป่าอยู่นะครับยังไม่ได้ไปถางไป
อืม
นั่นเลย
อืม
ก็ ทำของเก่าทำซื้อของมือสองจากโรงงานประมูลจากโรงงาน เป็นเขาเรียก
อะไรเหรอที่ดินน่ะเหรอ
ขยะขยะเขาเรียกขยะเป็นทอง
อ๋อขยะ อ๋อ
<laughs> ขยะทอง
ขยะ
ครับ
เป็นเงินเป็นทองได้ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยขยะจากโรงงาน
ครับใช่ครับ <laughs> ขยะ
<laughs> แล้วโรงงานนี่มันมีของเสียของอะไรเงี้ยตลอดเลยใช่ไหม
เป็นทอง ครับ มีทุกโรงงานเลยมีทุกเดือนเลยครับพอโรงงานมีของเสียแล้วที่
เหรอ อืม
จะขายได้เขาก็ ให้ ทางผู้ประมูลทางผมอย่างเงี้ยทางเพื่อนประมูลด้วยกันที่เขา
อือฮึ
มีเอกสารยื่นประมูล
เออ
ก็ให้ไปขนออกมา
เออ
ครับมีทุกโรงนะฮะมีทุกเดือนเลย
แล้ว
เดือนนึงก็หลายตัน หลายตันนะ
<chuckles> หลายตันแล้วก็หลายตังค์
ครับ
<chuckles>
ครับ
เพราะดูมันหนักเนาะ
ครับใช่ใช่ครับ
อืม
โอ้เป็นบุญวาสนา
อืม
ดีครับ
จะไปไหนต่อเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ
อ่ะโมทนานะตอนนี้จบ
ครับ